สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada นะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นเอ้ยไม่ใช่หุ้นนะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สิบสี่ นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ออกเวลา สองยามครึ่งนะครับก็คือเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากก็ชมกันได้เลยนะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับมีทุกวันออกเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็เข้าทุกวันด้วยอืมประมาณนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ มีโอกาสผิดอยู่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นนะครับ แม่นมาก <laughs> โม <laughs> โมเฉยๆไม่ว่านะครับยังอุจจาระโมอีกนะครับอืมขี้โมอ่าประมาณนี้นะครับ อืมดาวโจนส์ วี ไอ พี อืมเบน ห้าหกเจ็ดเน้นที่ห้ากับหกนะครับ วิ่งลูดเน้นที่ห้ากับหกนะครับชุดวิน ดูตามนี้นะห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ วินคืออะไรเข้าไปเปิดดูใน ในนั้นเอานะครับไปค้นหาเอานะครับวินคืออะไรนะครับ วินเฉยๆก็พอจะรู้อยู่เอ้ย <laughs> วินเฉยๆนี่ไม่รู้แต่วินมอเตอร์ไซค์นี่รู้อยู่ประมาณนี้ชุดวินแพงมากชุดวิน เสื้อตัวหนึ่งเจ็ดหมื่นแปดหมื่นก็มีเจ็ดพันแปดพันก็มี ชุดวินนะครับชุดวินมอเตอร์ไซค์นะครับอืม ครับอ่าสำหรับชุดวินนี้ไม่แพงครับห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ สำหรับเจาะนะครับแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า นะครับ ไปกลับด้วย แปดหกหกแปด เก้าหกหกเก้าศูนย์หกหกศูนย์หนึ่งหกหกหนึ่ง สองหกหกสองนะครับอืมประมาณนี้นะครับ เรามาดูคราวนี้ ตรงบริเวณนี้นะครับเป็นที่สำคัญนะครับ เราจะแยกออกเป็น สามเวอร์ชั่นอ่าคนที่ชอบวิ่ง ชอบลูดนะครับก็ให้ดูตรงนี้ คนที่ชอบวินก็ขอให้ดูตรงนี้ คนที่ชอบเจาะก็ขอให้ดูตรงนี้นะครับ สำหรับเด่นดาวโจนส์ให้ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็เน้นตรงนี้คาดว่านะอืมตรงนี้ ตัวรองคือเจ็ดนะอ่าตัวรองชอบสอเสือ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาดู เป็น step step เลยนะครับ วิ่งรูดอ่าให้ดูตรงนี้อ่า ชุดวินให้ดูตรงนี้นะครับ ชุดเจาะให้ดูตรงนี้นะครับอ่าครับให้เลือกเอานะครับไม่ใช่เอาทั้งหมดนะ อืมใครจะลงวินก็ลงใครจะลงรูดก็ลงจะลงรูดจะลงวิ่งก็ลงจะลงเจาะก็ลงอ่าตามนี้นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ มีทุกวันทุกวันนะครับ จดเอานะครับก็โอเคนะพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ